แซ่บบ่หญ้านั่น สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีอีกรอบพ่อพ่อแม่แม่เมื่อกี้สะดุดนะคะ เน็ตสะดุดก็เลยไปเลยนะคะ มาอีกรอบจ้า สาวคนงามหน้านวลปุยลุยยามมื้อแลง ตะเว็นสิตกดินแล้ว 4-5 โมงนะคะ ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ 4-5 โมงก็ค่ำแล้วพี่น้อง ช่วงหน้าหนาว แต่เป็นสีลมๆคือสิหนาวอยู่มื้อนี้ ข้างนอกลมแห้งๆแต่ว่าอยู่ข้างในนี่คือจั่งบ่ค่อยมีลมตอนพาแม่ฟ้าใสไปย่างคือจั่งลมแห้งแต่ค่ะ แต่อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยมีลมนะคะ หนาวเลยล่ะอยู่ข้างนอก อุ้มบุญคนสวย ปีนี้อุ้มไปงาน surin ไปรับใช้ชาตินะคะ <laughs> ไปรับใช้ชาติ โอ้ย ใส่ชุดทหารทั้งงานเลยนะคะ รับใช้ชาติอย่างเดียวค่ะ ตั้งแต่เดินขบวนนะคะ เดินไปกินโต๊ะจีน กินเลี้ยงแล้วก็ จนเสร็จงานนะคะ ก็ขอบพระคุณแม่ๆนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านเด้อที่มางานช้างแวะมาหาสาวอุ้มนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่ๆทางออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณแม่บุ๋มนะคะ แม่บุ๋ม ที่ มาตลอดนะคะ มาทุกปี ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้อุ้มแม่บุ๋มมาทุกปีนะคะ มีชุดสวยๆมาให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพี่เอสนะคะ ขอบคุณพี่เอส คุณพี่เอส สั่งน้ำแล้วก็ให้ค่าขนมอุ้มนะคะ ขอบคุณพี่เอสนะคะ ขอบคุณ แม่ๆทางออนไลน์นะคะ ขอบคุณ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่ สมพิษ ให้ค่าขนม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านล่ะค่ะ ขอบคุณแม่ลีลาวดีนะคะ ให้อยู่กลางสนามเนาะแม่ข่ายบ่ได้ลงไปนำเนาะค่ะ เขาเลยบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่ให้ ค่าขนมเด็กๆนะคะ ให้ค่า รถขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านล่ะค่ะ แล้วก็ขอบคุณอีกท่านหนึ่งเพิ่นเฮ็ดรูปมาให้เนาะค่ะ แม่ FC ทำรูปมาให้สาวอุ้มสวยมากเลยนะคะ สวยนะคะ รูปสาวอุ้ม เป็น อุ้มมาถึงก็ประมาณค่ำๆนี่แหละค่ะ ประมาณ5 โมงบ่5 โมงกว่าๆค่ำเนาะค่ะ โอ้ยไม่รู้นะคะ สงสัยเน็ตหลุดเนาะค่ะ สะดุด ก็เลยเฮ็ดให้ค้างเนาะค่ะ ก็เลยมาไลฟ์ใหม่นะคะ รูปแบบไหนอยากดูเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ แม่เพิ่นเอามาให้ป๊าด เป็นรูปสวย ขอบคุณแม่ๆนะคะ แม่ๆทุกๆท่านแม่ๆบ้านพี่บัวหลายๆท่านนะคะ ที่มา งานช้างก็แวะมาหาสาวอุ้มแม่ๆบ้านมิ่งแม่ๆบ้านน้ำโม แล้วก็หลายๆเชือกนะคะ ก็ แวะเข้ามาหาอุ้มมาทักทาย เดี๋ยวแม่ค่ายเอาไปเก็บไว้ข้างในนะคะ เดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะคะ มันก่อน ผ้าเขาไว้เนี่ย พอดีมันล่มนะคะ ก็เลย เก็บไว้ในห้องนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง นะคะ สวยสวย เพิ่นเฮ็ดให้ คุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาหาอุ้มนะคะ นี่ คนสวยคนสวยนะคะ เห็นบนนี่ อย่างสวยเลยนะคะแม่อั๋น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ หาหมองตั้งก่อน ตั้งหมองเลยละแจ้งสิได้เห็น พิงก่อน ไรวะ สวยบ่นี่สวยบ่ นี่นะคะ เป็นรูปแขวนนะคะ รูปแขวนสวยมากเลย เห็นเทแลกป้าดงามเถอะ <laughs> แต่ก็ต้องขอโทษเด้อแม่ไข่จำชื่อเพิ่นบ่ได้ แล้วตอนที่แม่เอามาให้ก็ลืมถามนะคะ ว่าแม่ซื้อหยัง เพิ่นว่าเอารูปมาให้อุ้ม ใช่ค่ะ ไม่ต้องใส่กรอบนะคะ มีแนวแขน มีหม่องแขนเรียบร้อย จะแขวนไว้ในบ้านนี่แหละค่ะ แขวนติดไว้น้ำบ้านนี่แหละค่ะ สวยนะคะ ภาพนี้สวย อุ่มตุปุอยู่ แล้วโทนก็ได้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสีเขียวของต้นไม้ รูปนี้หูว่าถ่ายตั้งแต่หลายปีแล้ว ถ่ายตั้งแต่หลายปีนะคะ
ของแม่ไอ้นั่นต้น ของพระเจ้าเชียงใหม่
ของครูชุ อุ้มยังบ่มีเนาะรูปแบบนี้แมนค่ะ ยังไม่มีนะคะ สวยมากเลยนะคะ เพิ่นเฮ็ดมาให้เพิ่นว่าเอามาให้อุ้มเพิ่นว่า ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
เพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์อยู่เพิ่นบอกไว้แล้วว่า
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แต่ว่าแม่ไข่ก็ บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะบ่ได้ถาม
บ่เพิ่นฮู้หน้าอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่บอกชื่อ
<laughs> เอิงแก้มน่าฮัก ตุปุอยู่
เอาใกล้ๆแหน่
สาว สาวอุ้มบุญนะคะสาวน้อยอุ้มบุญ
แม่งหยังบ่
นี่นะคะ สวยมากเลย โอ้ย เวลาเรียนสร้างปลาแก้มเพิ่นเต้นขึ้นตึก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 อยู่ ขอบคุณภาพสวยๆนะคะ แม่บุ๋มก็น่ารักค่ะ แม่บุ๋ม บุ๋มน่ารักมากเลยนะคะ เตรียมชุดทหารมาให้พ่ออู๊ดให้แม่ค่ายแล้วก็ขอบคุณพี่ปูเป้ด้วย ขอบคุณทุกท่านละค่ะ ที่แวะเข้ามาทักทายมา แวะมาหาอุ้มนะคะ ขอบคุณนะแม่ๆทุกๆท่านนะคะ งานช้าง เต็มที่ค่ะคุณแม่ <laughs> ตามมองกล้องซะด้วยรูปนี้ รูปนี้ไม่รู้ว่า แม่อั๋นหรือพี่แอดแคปมาให้นะคะ ไม่ใครก็เอาลงมาโพสต์ อิหยัง อิหยัง
มา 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 สวัสดีครับ เฮ้ย บ้านก่อนค่ำครับ ว่า โอ้ย
แคป บ่แคปไว้เต็มไปหมดในมือถือ หายเอา จะเอาไปคืนอุ้มนะ บ่มีรูปข่อยเลย <laughs> มือถือหาย เขาจะเอาไปคืนอุ้มนะบ่มีรูปข่อยเลย หายหมดเลยแม่นบ่ค่ะ แม่อัน
ไม่อ่าน
แม่อัน
ไปอาบน้ำนอน
โตเป็นสาวแล้วนะคะ อุ้มโตเป็นสาวแล้วจ้า สาวอุ้มบุญ สาวน้อยอุ้มบุญ บ่แม่นสาวน้อยแล้ว เป็นสาวแล้วค่ะ ลมหนาวแล้วพี่น้อง เย็นเลยนะคะ วันนี้ คิดว่าสิหนาวอยู่ อาบน้ำบ่ได้ย่างดอกค่ะ มื้อนี้อุ้ม พักผ่อนก่อน พาตาแม่ย่าง แล่นใส่ชุดทหารแน่นไปหมด <laughs> ชุดทหารแน่นอิงติ่งเลยแหล้ว เต็มแห้ง กินข้าวกินยาแล้วก็นอนหันตัว ขาแข็ง ห้ามออกไปทางใดนอน พักผ่อนกินยา โอ้เมื่องานช้างนะคะ แม่ข่ายเอาแขนให้คุณหมอเบิ่ง มันเป็นตุ่มน้อยๆขึ้น ตุ่มเล็กๆนะคะ แม่อัน ตุ่มน้อยๆน้อยๆน้อยๆแล้วมันก็คัน ตุ่มนี่สิอยู่ร่วมกันเลยเด้ แล้วมันก็คัน วันนี้เฮาเกา ถามคุณหมอว่าเป็นขี้กากบ่ บ่ เพิ่นว่ามันอาจจะเป็นแบบแผลลมหรือแผลอะไรนะคะ เพิ่นว่า คุณหมอเลยให้ตัวยามาให้ไปซื้อเอานำร้านขายยา เป็นตั้งแต่ดุนแล้วแต่มันก็เหมือนจะลามนะ เป็นตั้งแต่หลายเดือนเลย ที่แรกก็เป็นน้อยๆ เป็นจุดเวิ้งๆ กลมๆ เม็ดน้อยๆ ตุ่มน้อยๆขึ้นเต็ม บัดนี้มันก็คัน แต่ว่าอากาศเย็นคือมันยุบๆ นี่จั่งใดมันยุบ มันบ่คัน บ่ฮู้คือกัน มันเป็นตุ่มน้อยๆ เวิ้งเลยได้ เป็นเวิ้งจั่งซี้นะ กว้างเติบ แต่ว่าตุ่มในจำนวนเวิ้งมันนี่จะมี มันสิเป็นตุ่มน้อยๆน้อยๆน้อยๆเป็นจุด เกาจั่งซี้มันก็คันอยู่ แต่ว่าหันมันบ่ทันลามดอก บ่ว่ามื้อนั้นมันเป็นคือจั่งมันสิลามไปจั่งซี้นะ เป็นน่ะ บ่แดงมันเป็นขาวๆ บ่เป็นกากดอกถามหมอแล้ว ถามหมอน้ำค้างแล้วเพิ่นให้ตัวยามาอยู่ คุณหมอบอกว่าเหมือนมันสิเป็นแพ้หรือเปล่า เราแพ้หรือเปล่า ช่วงอากาศร้อนๆจั่งซี้แหม ช่วงอากาศร้อนมันก็สิเป็นคันๆ เดี๋ยวจะให้ดู แต่ว่ามันมื้อนี้มันคือเป็นยุบๆ มันบ่คัน มันขึ้นนำแขน นี่ๆๆๆๆ เห็นบ่นี่ นี่มันยุบแล้วเด้นี่ ไปทาหยังมันก็ยุบมันเอง แต่บัดพอมันเกิดร้อนๆแหน่มันก็จะขึ้นเป็นผื่นเป็นผื่น ตุ่มน้อยๆวงๆ ฮู้ละเจ้าเคยไก่แมวบ่ บ่มีแมวค่ะ บ่มีแมว แต่ว่าคุณหมอว่าอาจจะเป็นแพ้ให้หยังนี่ล่ะเพิ่นว่า เนี่ย ตุ่มเห็นบ่ ตุ่มน้อยๆเป็นจุดๆๆๆเลยนี่ แต่มันก็เฮาเกาจั่งซี้มันก็บ่เปื่อยเดะ
นอนลง นอนลง
เฮาเกาจั่งซี้มันก็บ่เปื่อย เอาให้หมอเบิ่งมื้อนั้นเพิ่นเลยให้ตัวยามาให้ว่าไปซื้อนำร้านขายยาเพิ่นว่า อ๋อค่ะ มันยุบจั่งซี้บัดยามถึงเวลามันก็ขึ้นอีกเดะถึงเวลามันก็จะขึ้นอีก อ๋อบ่ให้เกามันสิด้านแข็ง มันเป็นสากๆคือว่าล่ะค่ะ ที่แรกเอายาแก้คันทา แก้คันทามันก็บ่เซา อ๋อผื่นภูมิแพ้ ไป หา มาแล้ว ทักกับแม่ค่าย แล้วไปถ่ายรูป กับพ่ออู๊ดด้วย ค่ะ จำคนบ่ได้ <laughs> จักคนใดต่อคนใดถ่ายรูป อันทักนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ อุ๊ย มันเปียก มันบ่ได้อันขึ้นยามหนาวเนาะค่ะ มันขึ้นยามร้อนๆจั่งซี้ แต่มันก็บ่ลามเนาะค่ะจะอยู่แค่วงที่เป็นนะคะ มันก็หลายเดือนแล้วมันก็บ่หายจักเที่ย แต่มันก็เวลาเราเกาจั่งซี้มันก็บ่ได้เปื่อยไปเนาะค่ะ แต่เว้าถึงคันน่ะคันอยู่ค่ะ อ๋อ ผื่นไขมันเวลาหนาวชอบออกแม่นบ่จ้ะ แม่นครับก็ไปตัดอ้อยตัดหยังนี่ล่ะค่ะ เขินผื่นไขมันติ ว่าขี้กากมันก็คือบ่แม่นหรือจั่งใด ก็บ่รู้บ่เคยเป็นเนาะบ่เคยเป็นกากเกลื้อนก็เลยบ่รู้
จากนี้ก็เป็นวง เห็นบ่
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปร้านขายยาเดี๋ยวก็ให้ เขาจัดยาให้เอาตัวยาให้เขาเบิ่งแล้วก็เขาจัดยาให้หมอเพิ่นคุณหมอเพิ่นเขียนตัวยาไว้ให้ บ่แม่นขี้กากจ้า ขึ้นเทื่อแรกสิเป็นตุ่มน้อยๆแล้วเป็น วงๆ บ้านมันจะเป็นวงๆเส้นๆแต่นี่มันเป็นวงซื่อๆ
น้ำบ่อาบมันเป็นเส้นละ
อ๋ออาการแพ้ ก็ว่าคิดว่าต้องแพ้อีหยังจักอย่างหนึ่งคือว่าล่ะค่ะ เป็นคันๆ อ๋อ เห็นพี่ปี เอาผู้ใดสิไปหูเนาะ แต่ก็จับเอาว่า โอ้ยพ่อใหญ่อุดแล้วก็ย่างเก็บขาแล้วว่าเราขี่ช้างหลายแล้วย่างเก็บขา ขาแข็งแข็งหมดซุอย่าง สิรอดจังได๋เนาะ นวดจนว่านวดแล้วนวดอีก จับเอาจับเอาเขาสิย่างออกกำลังกาย เออบ่ต้องไปข่อยเน็ตบ่หลาย เน็ตบ่หลาย อ๋อ พังมะนาวนี่คงจะเป็นบ้านเบงนะคะ บ้านสามสาวโอ้บ้านสามสาวพังบักนาวบ้านสามสาว สามสาวดาว รุดบ่ค่ะ อ๋อ <laughs> นอนบนหลังให้อุ้มเลน เจ้าคือปวดขา แปลกแท้ <laughs> โอ้อยู่ไกลอยู่ค่ะอยู่ไกลจากบ้านดวงดาวอยู่อุ้มหลุดจับบ่ทันได้บ่ค่ะ จับยังไม่ได้เหรอคะ FC มิ่งกลับแล้ว ปันนี่ให้อุ้มนวดให้นั่นเสียวซ้ำใด เอา ว่าสร้างเขาหลุดมันว่า สร้างสามสาว เออ จับบ่ทันได้ มะนาว ไม่มีคนเลย เจ้าของสร้างกะบ่อยู่แม่ข่ายปัด เอาไปผูกก่อน เอ้ยบ่ต้องไปสภาพจังสิไปบ่ได้ดอกมามา เอ้ยสภาพจังสิเนาะ เที่ยงพุ่นน่ะบ่ายสองจังมา สภาพจังสิสิไปนี่ได้ติ เข้าบ้านเข้าบ้านพุ่นมา ไปผูกไว้ผูกไว้ ผูกก่อนเลยไปผูกเลย รถเพิ่นมาแห้งได้หนึ่ง ไปไป โอ้ยากพูด ไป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 บ้านก่อนไปบ้านก่อน ย่านเขาหลุด มาบ่คือ ไปตั้งแต่เว้นพุ่นเนาะ มาบ่ายสองสิไปได้ติ อ๋อมะนาวทำคนด้วย สร้างเพิ่นก็คือจังว่าล่ะค่ะสร้างเพิ่นก็สิจับยากแหน่จักหน่อย ผูกเอาผูกเอา